ไปได้เหมือนกัน เออ ว่างไหม ผมว่าง เห็นครูบาอาจารย์ที่ว่าง ว่างอะไรก็ได้ ว่าง เราเหมือนว่างไปยังไง ความว่างใช่ไหม หนึ่ง เรานั่งอยู่ ไม่มีตัวเรา โลกนี้ไม่มี มันก็มีนั่นแหละ สติเราเข้าไปสู่ ภาวะอย่างนั้นแหละ ก็เป็นสงบ ก็เป็นความสงบเฉยๆ สมถะ ลองดู แต่ว่ายังไงยังไงเราก็มาเดินทางวิปัสสนาเหมือนเดิมแหละ มาพิจารณาเรื่องนี้แหละ วิสติปัฏฐานสี่ กาย เวทนาจิตธรรม พิจารณาด้านนี้แหละ พิจารณาไป เออ ให้เรารู้ อืม ตามความเป็นจริง ให้ยอมรับตามความเป็นจริง เราจะได้ไม่ อะไรอาวรณ์ ไม่ได้เสียดาย เออ แบบนี้เราทำมา พอแล้ว เออ การปฏิบัติเราก็ปฏิบัติเต็มที่อะไร อืม ทานศีลภาวนานี่อารมณ์ อืม พระท่านก็ ทำ ถ้าเป็นพระก็ทำเต็มที่แล้ว จะไม่ได้ ถึงที่สุดแล้วก็ เออ ไม่ได้อะไรอาวรณ์อะไร ก็สบายไปเลย รับความจริง อืม เรื่องปฏิบัตินี่ อาตมาเป็นคนนิสัยอย่างเงี้ย ต้อง ต้องให้รู้ก่อน ต้องให้แบบ ต้อง ต้องพิสูจน์ ต้องพิสูจน์ก่อน คือท่านว่าสมถะใช่ไหม อาตมาจะสมถะก่อน แต่พยายามแบบอดทน พยายามภาวนาจนรู้สมถะ วิปัสสนาก็ค่อยวิปัสสนาไป ไปด้วยกันไง จะไม่ได้ไป พิจารณาเลยนะปริยัติก็ศึกษาทำเอก อืม ศึกษาทำเอก แล้วก็พอปฏิบัติไปเลย ปฏิบัติไปเลย
หลวงพ่อหลวงพ่อเน้นเข้าฌานไหมครับ
พอ มา เข้าก็ไม่ได้ไปเข้า ฌานลึกพิจารณา สติปัฏฐาน สติปัญญาพิจารณาวิปัสสนาเราเนี่ยแหละ พิจารณา ฌานคือการเพ่งนี่แหละ เพ่ง เราเพ่งเราพิจารณา เออ เรารู้แล้วเราว่าสงบ สงบนี่ สงบมันสงบอย่างนี้นี่ สุขแบบในโลกนี้นี่ ที่เราผ่านมาแบบสุขแบบเราถ้าเราเป็นช่วงนั้น ถ้าเราเป็นปุ๊บนี่ เราจะรู้เลยว่าเราจะปิติมากเลย เราจะแบบหลง ทั้งครูบาอาจารย์ก็หลงความสุข ในด้าน ปฏิบัติภาวนา ท่านหลง มันสุขแบบสบาย ไม่อยากทำอะไรแล้ว ประมาณ ไม่อยากเอาอะไรแบบ ติดอยู่นั่นแหละ ภาวนา เออ ไม่ได้สนใจอะไร เออ แต่เราต้อง เอ่อ วิปัสสนา คือให้รู้ เพราะว่า ถ้าเราไม่รู้ด้วยปัญญาเนี่ย มันก็ยังหลงอยู่ตราบนั้นเนี่ย
ครับ
ปัญญาใช่ไหม เพราะสมถะมันก็สมถะ ก็สงบ
ใช่ครับ
สงบไม่เฉย เหมือนหินทับ หินทับหญ้า มันว่านะ ปริยัติพระทับหญ้า ให้ยกขึ้น
พอ พอออกมาอีกมันก็รับอารมณ์เหมือนเดิมเลยนะหลวงพ่อ
หญ้า เออยับอารมณ์แบบลักษณะก็เดิมๆ แต่ว่ามันก็แตกต่างกันอยู่ว่า ท่านเปรียบเทียบไว้ว่าพระอริยเจ้า ครูบาอาจารย์เราพระอริยเจ้า เออกับปุถุชนคนธรรมดาท่านเปรียบเทียบไว้อยู่ว่า ในโลกธรรมแปดรับโลกธรรมแปดเท่าๆกันไหมอะไร ความหลงความอะไรท่านว่าเท่าๆกันเลย อืมแต่ว่า พระอริยเจ้าท่านเนี่ยท่านจะไม่ ได้รับแล้วท่านจะไม่หลงไปตามอารมณ์โลกธรรมแปดนั้นๆคือท่านไม่ได้ยินดียินร้ายไปตามนั้นๆนะ มันต่างกันตรงนี้เพราะว่าอะไรหูท่านก็มีตาท่านก็มี กายท่านก็มีอยู่ รับผิดชอบอยู่ใช่ไหม มันก็ต้องนี่ อืมแต่ว่าท่านไม่ได้ใจไม่ไปตามด้วยอะไร จิตท่าน ตามด้วยแต่ปุถุชนคนธรรมดาได้ยินไม่ได้แล้วได้ฟังไม่ได้แล้วสัมผัสไม่ได้แล้วไปเลยแล้ว พอสัมผัสสิ่งที่ยินดีก็ ยินดีปรีดากันไปหัวเราะกันไป เฮฮาปาร์ตี้กันไปอะไรประมาณนั้นถ้ายินร้ายเหรอที่เหตุที่ร้ายไปเนี่ยร้องไห้ลำพึงลำพัน อยู่นั่นแหละ หลบไปหลบมาอย่างนั้นแหละใช่ไหม
ครับ
อันเนี้ยมันเป็นอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าบุคคลที่ฝึกได้แล้ว อืมคนบุคคลที่ฝึกเนี่ย เออไม่ได้ว่ากับพระอย่างเดียวหรอกโยมก็ได้เหมือนกันนั่นเนี่ยบุคคลที่ฝึกแล้วเนี่ยก็ย่อมหวั่นไหวน้อย ถ้าไม่ฝึกได้มากก็ไม่หวั่นไหวเลยอย่างเงี้ยประมาณนั้นก็เหมือนกัน เออเหมือนกัน ไม่ได้ว่า นักบวชที่ปฏิบัติได้ ญาติโยมก็ปฏิบัติได้เหมือนกัน เออ เออได้ได้เหมือนกันนั่นแหละอืม ได้เหมือนกัน ไม่ได้อยู่กับ นี่หรอกเพศสมมุติเนี่ยสมมุติสงฆ์ สมมุติ ถ้าใครปฏิบัติดี ปฏิบัติ ชอบแล้วก็เป็นครูบาอาจารย์ที่ มั่นคงแล้วก็ เป็นพระสงฆ์ไป ใหม่ๆก็สมมุติกัน ญาติโยมเหมือนกันนะปฏิบัติก็เป็นสภาพเป็นญาติโยมอยู่แต่มีจิตใจสูง ภาวนา พิจารณา รู้เท่าความเป็นจริงอะไรก็สูงเหมือนกันน่ะ สามารถได้สูงเหมือนกัน เออ สำเร็จได้เหมือนกันนะเนาะ ขั้น